โจไบเดนจะพ้นตำแหน่งเนี้ยเขาจะมีการทำเป็นประเพณีค่ะพอพ้นวาระนี่ก็จะมีการอภัยโทษให้ ซึ่งอาจจะทำก็ได้แต่ว่านักการเมืองช่วงนี้ยังไม่แน่นอนไง
อืม
ฉันยังไม่ทำลูกผิดก็รับผิดไปลูกเป็นลูกผู้ชาย
Worldtalk คุยผ่าโลกในตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าแคนดิเดตของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกานั้นต้องคดีกันทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้เราจึงต้องพูดคุยกันกับพี่บุญรัตน์อภิชาติไตรสรสื่อมวลชนอาวุโสและบรรณาธิการร่วมของ Thailand Morning Call ในช่อง Nomad Media Thailand นะครับ มาพูดคุยกันถึงการเมืองของอเมริกาที่สนุกขึ้นทุกทีนะครับ สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่บุญรัตน์บอกว่าการเมืองอเมริกาเนี่ยตอนนี้กำลังสนุกเลยครับ เพราะว่ากลายเป็นว่า candidate presidential candidate ทั้งโจไบเดนทั้งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องคดีทั้งคู่เลยครับ ยังไงครับ
ค่ะไม่ใช่โจไบเดนแต่เป็นตระกูล
อ่ะ
ตระกูลไบเดนกับตระกูลทรัมป์นะคะปรากฏว่าทั้งสองคนตระกูลไบเดนคือตัวลูกชายนะคะลูกชายของของไบเดนที่ต้องคดีในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องอะไรพวกนี้ออกมาต้องชื่อฮันเตอร์เนี่ยนะคะคงจะจำกันได้ชื่อคนนี้ ก็คณะลูกขุนก็ตัดสินเหมือนกันว่ามีความผิดแล้วค่อยไปดูในอีกไม่นานว่าจะต้องคดีอะไรบ้างนะคะโทษก็ยี่สิบห้าปีก่อนหน้านี้ก็ทรัมป์คณะลูกขุนก็ตัดสินว่ามีความผิดแล้วนะคะในเดือนหน้าก็จะตัดสินแล้วว่าจะต้องโทษ ซึ่งโทษจะจำคุก เอ่อเพื่อผิดในสามสิบสี่กระทงกระทงละยี่สิบปี แต่ว่าความที่อายุมากเจ็ดสิบเจ็ดปีเพราะฉะนั้นอาจจะแค่กักบริเวณแต่ความที่เป็นการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นอาจจะมีการอะไรที่สนุกสนุกออกมาแต่ทรัมป์คงไม่หนี นะคะไม่เหมือนของเรากล้าทำแต่ไม่กล้ารับผิดนะคะเรารู้กันอยู่แล้วตอนนี้ก็วิ่งเต้นมีข่าวลือแบบกระหน่ำมากเลยว่าใช้เงิน สองพัน ล้านในการที่จะวิ่งเต้นอะไรอย่างนี้ซึ่ง โอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะว่าครั้งก่อนก็มีโอกาสตอนที่ ไปดูกีฬาเมืองนอกแล้วไม่กลับมาเลยเนี่ยเส้นทางก็โรยด้วยเงินกันเยอะพอควรนะคะ
อืมอืม
นี่ก็เป็นเรื่องต้องจับตามองว่านักการเมือง ผิดแล้ว ก็ต้องลูกผู้ชายรับผิดสิคะ ผิดแล้วคุณยังดิ้นรนที่จะเอาไปเรื่องอื่นอีกอะค่ะค่ะ
อืมครับฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยโจไบเดนสามารถใช้ความเป็นประธานาธิบดีคุ้มครองลูกชายหรือว่า ไถ่ถอนให้กับลูกชายได้ไหมครับ
เขาบอกว่าไม่ทำ
อืม
นะคะไม่ทำแต่ว่าถ้าต้องโทษจำคุกจริงๆอย่าลืมว่าถ้าสมมติว่าเลือกตั้งปลายปีแล้ว โจไบเดนจะพ้นตำแหน่งเนี้ยเขาจะมีการทำเป็นประเพณีค่ะพอพ้นวาระนี่ก็จะมีการอภัยโทษให้ ซึ่งอาจจะทำก็ได้แต่ว่านักการเมืองช่วงนี้ยังไม่แน่นอนไง
อืม
ฉันยังไม่ทำลูกผิดก็รับผิดไปลูกเป็นลูกผู้ชายยอมรับผิดแต่ก่อนที่ยอมรับผิดคือโอ้โห
อืม อืม
เล่นเล่นแง่เล่นอะไรพวกนี้เยอะแยะไม่พูดถึงนะคะมาตอนนี้ก็กลายเป็นว่า
อืม
คำคำที่สื่อเขาพาดหัวว่าทรัมป์ วี เอส ไบเดน คนจะคิดว่าทรัมป์กับไบเดนโดนทั้งคู่แต่ไบเดนนี่คือฮันเตอร์ไบเดนนะคะค่ะ
ฮันเตอร์ไบเดน ครับครับ ซึ่งเรื่องของไบเดนเนี่ยก็ไปโยงกับยูเครนนะนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มี conspiracy ออกมาว่ามันคือธุรกิจของฮันเตอร์ไบเดนในยูเครนห้องแลบ ที่ทำให้ทางโจไบเดนเนี่ยถึงดึงดันในการที่จะสนับสนุนยูเครน แต่ว่าล่าสุดนั้นปรากฏว่าการประชุมสันติภาพของยูเครนเองก็ล่มตั้งแต่เปิดฉากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะปกติบอกเรือร่มเมื่อจอดนี่ยังไม่ทันจะพายเรือเลยนะคะเรือร่มแล้วเพราะว่าสิบห้า สิบหกเนี่ยจะมีการประชุมสันติภาพยูเครนที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเซเลนสกี้เดินทางมาหมายจะจูงผู้นำของเอเชียให้ไปร่วมประชุมนะคะซึ่งปรากฏว่าผิดหวังมากเลยแทบไม่มีใครไปโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทบไม่มีใครสนใจนะคะแล้วในการประชุมครั้งนี้แม้ว่าจะมีผู้นำอย่างฝรั่งเศสอย่างตัวของแคนาดาเยอรมันเพราะเขาอยู่ในในอยู่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเขาจะไปร่วมประชุมแต่คนอย่างไบเดนไม่ไปอ่ะ
อืม
ไบเดนซึ่งเป็นหัวหอกมาตลอดแล้วจู่ๆหัวหอกไม่ไปเนี่ยนี่คือเรือร่มตั้งแต่ยังไม่ทันจะเริ่มพายแล้วนะคะไบเดนไม่ไปเสร็จ เราไม่ต้องไปพูดถึงใครคุณจะเชิญเอ่อมาอุตส่าห์มาเชิญโมดี้โมดี้บอกฉันก็ไม่ไป ใครๆก็ไม่ไปยกเว้นพวกที่เป็นเอ่อ เราเคยเรียกว่ารัฐบริวารไกลๆนะคะฝรั่งเศสเยอรมันเอาแคนาดาไปอะไรพวกนี้เท่านั้นเองแต่เป็นตัวจิ๊บจอยแล้วบอกว่าก็มีเก้าสิบประเทศเข้าร่วมนี่
อืม
ระดับล่างทางนั้นเลยค่ะ
อืม
ระดับล่างทางนั้นเลยที่ไปก็เป็นแค่สัญลักษณ์เล็กๆเท่านั้นเองออกมาเพราะฉะนั้น เราก็เห็นแล้วว่าผลการประชุมเป็นอะไรก็แค่คำพูดเท่านั้นเองนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ แต่หลังๆมาเนี่ย ข่าวของ อิสราเอลฮามาสดูจะหายไปแต่ว่าจะมีข่าวของยูเครนกับรัสเซียเนี่ย เพิ่มมากขึ้นในลักษณะที่ว่าถ้าเป็นสื่อตะวันตกก็จะรายงานถึงความสำเร็จในการใช้อาวุธที่ตะวันตกมอบกับมอบให้กับยูเครนในการจู่โจมรัสเซียก็จะตีข่าวประโคมว่าประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มาในจังหวะที่สัปดาห์ที่ผ่านมา สิบสอง มิถุนายนเป็นวันชาติของรัสเซียด้วย ซึ่งทางฝั่งรัสเซียเองก็ ค่อนข้างมั่นใจว่านี่เป็นการดิ้นครั้งสุดท้ายของตะวันตกที่รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็แพ้ พี่มนรัตน์เองมองว่ายังไงบ้างครับ
คือเขาหาประเด็นเล่นไม่ได้ เอาประเด็นอาวุธมาสู้กัน
อืม
เป็นเรื่องแปลกแทนที่จะบอกว่ารุกพื้นที่นี้รุกพื้นที่นี้หรือกำลังถอยร่นหรือมีการก่อวินาศกรรมยิงสะพาน กลายเป็นว่าฉันจะใช้อาวุธนี้ใช้อาวุธนี้ซึ่งเป็นลงเป็นรายละเอียดซึ่งอาวุธไม่ได้เป็นอะไรเลยอะนะคะ เป็นวิธีเลี่ยงที่จะให้มีข่าวขึ้นมา
อืม
คุณวีพูดถึงอิสราเอลก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองว่า คนที่เป็นภาคีของอเมริกาในช่วงนี้ มือซ้ายยูเครนมือขวาอิสราเอลเนี่ย ต่างกำลังเหมือนกับว่าฉุดไบเดนเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารัฐบาลผสมของอิสราเอลเนี่ย เขาเขามีเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งในแค่สี่ที่นั่ง ที่นั่งของรัฐสภาคือหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่ง นะคะ ปรากฏว่าเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยได้มาหกสิบสี่ที่นั่ง ก็เรียกว่าอย่างบุดหวิดบุดหวิดตลอดเวลาแล้วหกสิบสี่ที่นั่งเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้สามัคคีกันจับมือกันเหนียวแน่น แต่ตอนนี้ปรากฏว่ารัฐมนตรีสองคนลาออก ซึ่งขณะกำลังประกาศลาออกจู่ๆเนทันยาฮูแถลงแทรกเลยนะไม่ได้ให้ลาออกไม่ได้ให้ลาออก เขาลาออกสองคน
อืม
มีอย่างนะคะนายกพูดแถลงแทรกสองคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลเขาก็เหลือแค่หกสิบสองที่นั่ง
อืม อืม
หกสิบสองที่นั่งก็ง่อนแง่นเต็มทีแล้วหกสิบสองที่นั่งก็อย่างที่บอกอะค่ะ จะมีคนเตรียมออกอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเห็นคนเห็นที่ตัวเนทันยาฮูเนี่ย
อืม
ดันทุรังที่จะเอาแบบ นโยบายตัวเองอย่างเดียวจะถล่มฮามาสให้สิ้นซาก
อืม
ไม่สนใจใครไม่สนใจใครแล้วสื่อเองก็เบนประเด็นเยอะนะคะ กลายเป็นประเด็นอะไรที่เรานั่งเออ เออเมื่อวันก่อนนะคะมีภาพเครื่องบินจีน ส่งความช่วยเหลือทางอากาศ ให้กับปาเลสไตน์ แล้วก็มีคนคิดภายใต้การคือคือฟังแล้วหงุดหงิดเหมือนกันนะคะคนที่รู้จักกันเขาบอกก็จีนไปทำร้ายเขาเยอะนี่เอาความช่วยเหลือแค่เครื่องบินมาโยนโปรยช่วยช่วยเหลือเท่านั้นเองอะทำไมต้องทำเป็นข่าวใหญ่ คุณคุณคือความคิดของคนเนี่ยเวลาปักใจอยู่กับอะไรแล้วเนี่ยคุณไม่เคยดูว่าเขาผิดยังไง
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
อิสราเอลก่อนหน้านี้ไปช่วยตัวประกันได้สี่คนคุยว่าช่วยตัวประกันได้ แต่คุณไม่พูดถึงว่าคนปาเลสไตน์ที่เสียชีวิต ขณะที่คุณไปช่วยตัวประกันเขามีวิธีการซึ่งอีกหน่อยฮอลลีวูดคงจะเอาไปสร้างหนัง คือเขาจะปลอมตัวเป็นปาเลสไตน์เป็นผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์แทรกเข้าไปซึมลึกแล้วก็เข้าไปแล้วก็วางระเบิดมีการกราดยิง
อืม
แล้ววิธีการนี้คุณจะเห็นแล้วว่าอิสราเอลทุกครั้งที่มีการช่วยตัวประกัน เขาไม่คำนึงถึงว่าคนตายเท่าไหร่ เขาคิดว่าเขาไปช่วยตัวประกันได้
อืม อืมอืม
จำได้เลยตอนทำข่าวแรกคือเอ็นเทเบ้
อืม
ยุทธการเอ็นเทเบ้ที่เอ่อมีการจี้เครื่องบินแล้วก็ เอ่อมีชาวยิวอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็มีการช่วยเหลือตัวประกันซึ่งหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือพี่ชายของเนทันยาฮู แล้วเขาถึงบอกว่าเป็นเป็นปมที่เนทันยาฮูเนี่ยจะต้องล้างจองล้างจองผลาญ ปาเลสไตน์แต่เราบอกว่ามันเกินไปแล้วหนึ่งชีวิตแลกกับหมื่นหมื่นชีวิตแล้ว
อืม อืม อืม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 
นะคะ งั้นแต่วิธีการของเขาเนี่ยคือจะเห็นว่าถ้าคิดจะช่วยเหลือตัวประกันเขาจะไม่คำนึงว่าใครจะตายเท่าไหร่แต่ฉันจะไปช่วยตัวประกันบางทีก็ตายด้วยซ้ำไป
อืม อืม
นะคะค่ะ
อืมครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับมุมมองสำหรับเรื่องของความคืบหน้าในการเมืองของอเมริกานะครับที่ผู้สมัครก็แปดเปื้อนกันทั้งคู่รวมไปถึงสิ่งที่โยงอยู่กับสงครามภูมิรัฐศาสตร์นะครับพี่มุนรัตน์อภิชาติไตรสอนผมวารินทร์สัจเดล Worldtalk คุยผ่าโลกครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ